ดูครับ ดูครับ สายชนน้อยใหญ่ สายชนน้อยหลับ นอนหลับครับ นอนหลับ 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 นอนไปแล้ว สายชนน้อย นอนไปแล้วครับ สายชนน้อย เนี่ยสุดหล่อสุดหล่อ สุดหล่อประจำคอกครับ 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 มาครับวันนี้ไปทำงานครับอันนี้จะได้ทำงานไปทำงานได้ตลอด นะครับ จะได้มา ถ่ายช่วงตอนเช้านะครับ ถ่ายคลิปช่วงตอนเช้าให้ดู ก็เดี๋ยวนี้ก็ คนเดียวนะครับ ได้ทำทำงานตลอด มาดูน้องสายชน แม่สายชนน้อยสายชนใหญ่ สายชนน้อยสายชนใหญ่ ช่วงตอนเช้านะครับ ดูแค่ช่วงตอนเช้านะครับ คู่หูคู่หูหายไปไหนไม่รู้ โอ้โหยังไม่มานะครับ ใส่ยังไม่ตื่น <coughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามช่องกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆ ฝากด้วยนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ